เขาหมุนไปยิงสวยมากเลย ด้านนี้เป็นจุดชมวิวข้างบน นี่ เราก็นั่งไอจานแผ่นๆเนี่ยขึ้นไปรอคิวขึ้นไปข้างบนไปชมวิว เข้าแล้วตอนนี้ทางเข้าเนี่ยข้างในเขาก็จะมีเหมือนเป็นประวัติสวนสยามเนี่ยนู่นไงไดโนโทเปียนู่นไง มันเป็นพิพิธภัณฑ์ หมดรอบแล้ว โอ้โห ผู้ร่วมขบวนการ ไอ้กลมๆเมื่อกี้ก็มันก็พอมันได้อยู่ มันตรงเด้งไปเด้งมานี่แหละ อันนี้มาเข้าอะไรเนี่ยสตาร์อะไรไม่รู้อะเหมือนยานอวกาศ
Fasten your seats as we journey by spacewalk to Alpha Centauri.
โอเคอยู่นะ ก็อันนี้ข้างในมันเป็นยานอวกาศแล้วก็มีจอ ให้แล้วมันก็เหมือนกับ
ก็จะเอียงไปเอียงมาค่ะ
เวลามันขึ้นไปเสร็จแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาหมุนไปหมุนมา มันมีคันโยกอ่ะเราจะโยกขึ้นโยกลงได้เราบังคับเองอันนี้มันไม่เสียวแต่สนุกมันดีมันตรงที่เราบังคับเองได้หมุนหัวได้เหรอ นี่ไงเนี่ยเขาหมุนหัวได้เนี่ยเขาหมุนไปยิงได้ด้วย
อีกรอบนึงดีกว่าพี่
อะไรเนี่ย
เกี่ยวไง
ยังอัดไม่เสร็จเลย เหมือนนั่งยานอวกาศอยู่ ก็โอเคอยู่อ่ะมันรับลมอ่ะแต่ถ้าเย็นกว่านี้มันจะโอเคกว่านี้ ค่อยกล้าเล่นอ่ะอันเนี้ยรู้สึกว่ามันทรมานเกินไป ดินแดน ผจญภัย dinosaur ใหญ่มากเลยอ่ะ เขามีการต้อนรับอันอบอุ่นมากจากหมู่บ้านเผ่านี้โอ้พระเจ้ามันสวยมากเลย แกรนด์แคนยอน ไม่มีใคร <laughs> เดี๋ยวเดินไปตรงทะเลก่อน หลังระบมเลยมันเหมือนโดนนวดหลังมา สวนน้ำปิด6 โมงสวนสยาม ค่าขึ้น300ก็มาเล่นสระกว้างๆกับเครื่องเล่นบัตรก็ประมาณ500ก็พอแล้วอะถ้าเราเล่นกันนะเพราะมันเล่นคนละรอบเอง แล้วอันไหนไม่เล่นก็ ซื้อเพิ่มเอา วันนี้ก็ จบรายการเพียงเท่านี้ครับ